แลนด์มาร์คของที่นี่นะ 111 โค้งภูทับเบิก Coffee ที่นี่ก็มีนะ ทุ่งดอกกระดาษ โอ้ค้อนหักเลย แข็งจัดอะ ช่วงเย็นนี้ก็เริ่ม ทำกับข้าวกันแล้วนะ ภารกิจ ล่าช้างเผือกของเรานะได้ดู นี่นะที่เราไปถ่ายมาเมื่อวาน ไม่ต้องไปเก็บเอง
ใช่
เก็บมาให้เรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปภูทับเบิกกันต่อนะ
2331 อีก22 กิโลเมตร
เราลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ
เลี้ยวซ้าย
ด่านตรวจ
เลี้ยวซ้าย
ถึงแล้ว ภูทับเบิก หมอกฟุ้งมากเลยนะ แลนด์มาร์คของที่นี่นะ 111 โค้งภูทับเบิก Coffee กับบรรยากาศแบบนี้ เราจะไปดูอีกลานหนึ่งนะ บ้านสวนเอเดน
เลี้ยวขวา
อันนี้เปล่า ลงทางนี้นะ โอ้โห มองไม่เห็นทางเลยอะ ลงไงเนี่ย ลงไปดูทางก่อนนะ โอเค รถเราลงได้ เราลงไปเช็คก่อนว่า ได้ไหม รถเราโหลดเตี้ยแป๊ก
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
ใครมาช้าๆนะ ถ้าพลาดนี่ไปยาวเลยนะ แถวนี้ยังมีไร่กระหล่ำอยู่นะ
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไหนว่า โอ้โห รถสวนกันไม่ได้เลยนะตรงนี้ ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน แต่ว่าต้องค่อยๆหยอดหน่อยนะ ถนนข้างขวามัน เตี้ยกว่าข้างซ้าย สเกิร์ตรถเราจะขูด ค่อยๆหยอด
มุ่งหน้าทางตะวันตก
แทบจะต้องกั้นหายใจ ถึงแล้ว โอ้โหทาง คนเยอะนะเนี่ย ถึงแล้วทุกคน บ้านสวนเอเดน แล้ว เราต้องติดต่อตรงไหนเอ่ย ลุยเข้ามาจนถึงแล้วนะรถโหลดของเรา บ้านสวนเอเดน เดี๋ยวไปดู ลานกางเต็นท์ก่อนนะ จะปักตรงไหนดี ที่นี่ลานก็ใหญ่นะ
ที่มันร่อนหนึ่ง มันเก็บในที่ร้อน แต่พี่ที่เก็บในห้องใต้บันไดในบ้าน นี่แนะนำเลยนะ อย่าจะตีร้อนนะ เก็บแยกเลย เพราะว่า2 ปีตอนนั้นอ่ะ จะเก็บในที่ร้อนแค่นั้นน่ะแล้วก็ให้กลางให้ก่อน นั้นดี เพราะว่ารุ่นที่ซื้อพร้อมกันกับพี่เนี่ย ตอนนั้นมันมีกลุ่มอยู่ ใช่2 ปีอ่ะ แต่ของพี่ยังโอเคอยู่แต่มันเป็นดาวหมดแล้วนี่นะพาน้องก็ไปดู พี่นอนดูดาวได้ทุกวันเลย ทะลุ ถ้าไม่ดีเป็นไงบอกน้องอย่าไปเล่น เมื่อก่อนไม่มีให้เลือกเดี๋ยวนี้ของให้เลือกเยอะแยะ เริ่มต้นที่ไข่ พี่ตามตรง พี่แบบนี้เลยนะ พี่อะซื้อที่นอนมานะ มันบอกว่า โตไป ใช่ไหมแต่ว่าพี่ให้เด็กไปเล่นหรือเปล่า มีลูก แล้วพี่ไปแน่นแล้วแบบ โอเคกูบอกเจ้านายมาเลยนะ กูจะบอกไม่เตือน ถ้ากูอ้างอย่างเงี้ พี่ประกันทุกปีเลย1 ปีพี่ใช้ผลประโยชน์หรือเปล่า พี่อัดลมแน่นหรือเปล่า ใช่ คือจิตพี่ไม่ได้สนใจคำพูดมึงไงแต่สนใจเจตนามึง มึงเจ้านายมึงสั่งมึงยังไงแน่ พี่มาในภาวะที่สำเร็จไงแล้ว
โอ้ค้อนหักเลย
เมื่อก่อนไม่นอนนะ
แข็งจัดอ่ะ ตายแล้ว มีคอนเทนต์อีกแล้ว ตอกสะท้อนหักเลย แข็งมากที่นี่
A few moments later.
เสร็จแล้วนะ เต็นท์ของเราวันนี้ บ้านสวนเอเดน วิวก็สวยดีนะ ทางเข้าห้องน้ำเป็นสวนเลย ในห้องน้ำ หนึ่งชักโครก สอง เป็นรวมนะ ไม่ได้แยกชายหญิง อันนี้ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ อันนี้ก็ชักโครก อ่างล้างหน้าอยู่ข้างนอกนะ ที่นี่ก็มีนะ ทุ่งดอกกระดาษ เดี๋ยวพาไปดูไร่สตรอเบอรี่กันนะ เสียงจะดังหน่อยนะ เขากำลังสูบน้ำอยู่ ที่นี่ไร่สตรอเบอรี่เก็บสดนะ
ได้ค่ะ
หอมญี่ปุ่นเต็มเลยนะ งามเลยหอมที่นี่
สตรอเบอรี่ก็ แดงอย่างนี้เราเก็บทุกเช้าทุกเช้าเลยค่ะ
อ๋อ เก็บขายข้างบนนี้เหรอครับ
ขายข้างบนค่ะ ถ้าตรงนี้เอาเขาก็มาเก็บ
เก็บสดได้นะตรงนี้ แดงทุกเช้า เขาจะเก็บขึ้นไปส่งข้างบน แต่ถ้าใครพักที่เนี่ยมาเก็บสดได้ มีบ้านพักด้วยนะที่นี่ แล้วก็มีเป็นโดม ชั้นบนแล้วก็เป็นห้องพักชั้นล่าง ราคาถามจากเพจได้เลยนะ นี่นะเบอร์โทร บ้านสวนเอเดน นู่นนะที่เห็นไกลๆนู่นเป็นโดมกับห้องชั้นล่าง วิวดี กลับมาถึงลานแล้ว ช่วงเย็นนี้ก็เริ่ม ทำกับข้าวกันแล้วนะ มื้อเย็นวันนี้นะ ที่บ้านสวนเอเดน นี่ สำเร็จรูปอีกแล้ว ไม่ต้องทำ ซื้อมาอุ่นเอาเลย กินง่ายๆเลยของเรา ร้อย ชึบ มื้อนี้ของเรานะ สั่งที่ร้านนี้เลย ง่ายๆ โอ้กล่องเปิดยากจัง ข้าวผัดหมู เดี๋ยวไม่อิ่ม กะเพราอีกกล่องหนึ่ง ท้ายด้วย ตำไทยใส่ปู เรียบร้อยมื้อนี้ของเราง่ายๆ เน้นบรรยากาศ เรียบร้อยแล้วนะ มื้อเย็นของเรา ฝีมือการอุ่น รสชาติยังแซ่บอยู่ กินข้าวกันทุกคน ลองส้มตำของเจ้านี้หน่อยนะ ส้มตำ รสดีนะ อร่อยเลย เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะ ก่อนจะนอน ออกมาถ่ายรูปเต็นท์กับดาวสักหน่อยนะ ดาวบนดิน วันนี้ที่บ้านสวนเอเดน 2 ทุ่ม อุณหภูมิ 13.8 นะ ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศลาน พร้อมกับดาวบนดิน ที่บ้านสวนเอเดน สำหรับคืนนี้ Good night อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตี 5 อุณหภูมิ 11.1 ภารกิจ ล่าช้างเผือกของเรานะ เดี๋ยวดูว่าจะได้เรื่องไหม พระจันทร์ยังสว่างอยู่ นี่นะ รูปแรก นี่นะ รูปที่สอง เริ่มเห็นเป็นโค้งแล้ว รูปที่สามเริ่มได้ชัดขึ้นนะ นี่นะ รอถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นนะ มีทั้งกล้อง มีทั้งมือถือไทม์แลป ตอนนี้ 6 โมง อุณหภูมิ 10 องศานะ บรรยากาศดีๆแบบนี้จิบกาแฟสักหน่อยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปที่อื่นกันต่อ และสำหรับ บ้านสวน เอเดนเราก็ลากันไป ด้วยบรรยากาศทางออกนี่เลยนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะแคมป์กันป่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย